สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งหน้าสวยใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็สวยแบบนี้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ไม่มีวันไหนที่พิมพ์ไม่สวยนะคะ ก็สวยๆไปงั้นๆแหละนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ สวยๆไปงั้นแหละนะคะ ก็สิวก็เกิดสิวก็อะไรนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะคะ ก็แค่ตุ่มเดียวนะคะ สิวก็เกิดอะไรก็เกิดนะคะ แต่ว่าลูกยังไม่เกิดนะคะ เพราะว่ายังไม่มีผัวนะคะ คิดถึงพิมพ์ไหมอ่ะ คิดถึงพิมพ์ปะ อยากเห็นตอนที่พิมพ์ผมยาว ก็ช่วงนี้นะคะ ยังไม่อยากไว้ผมยาวนะคะ เพราะว่ารู้สึกมันเคียงๆผมยังไงไม่รู้นะคะ ยังไม่อยากไว้ผมยาวนะคะ ก็เห็นในลุคผมสั้นไปก่อนนะคะ เห็นในลุคผมสั้นไปก่อน ผมยาวก็ค่อยว่ากันทีหลังเนาะ เพราะว่าผมยาวเนี่ย ถ้าเราตัดสั้นเนาะ มันจะใช้เวลานานนะคะ ในการไว้ผมนะคะ มันใช้เวลานานนะคะ เราจะต้องรอนะคะ รอ รอนะจ๊ะ คิ้วนี่สามารถชิดกว่านี้ได้อีกไหมคะ ก็ได้นะคะ ถ้าเราเขียนเอานะคะ ได้หมดนะคะ ได้หมด ได้หมดเลย ยิ้มแบบเห็นฟัน ยิ้มแบบเห็นฟัน ให้ดูจักคราวแน่ ทำไมเหรอคะ ทำไมต้องยิ้มเห็นฟันด้วย ทำไมต้องยิ้มเห็นฟันด้วยคะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยจ้า อยากเห็นฟันพิมพ์จัง ทำไมคะ ทำไมต้องอยากเห็นฟันพิมพ์ด้วย ฟันพิมพ์ก็งั้นๆแหละ ไม่สวยหรอกนะคะ น่ารักค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย พิมพ์ผอมลงปะ ใช่ค่ะ พิมพ์น้ำหนักลด 1 กิโลนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ บาย
Los dol ndang lanjut lehmu WhatsAppan.